คริปโต Black Friday ต้อนรับโควิดร่วงเต็มที่เลยจ้าแดงทั้งแถบเลย ดีนะเนี่ยตอนแรกว่าจะซื้อประมาณ2วันก่อนเห็นแบบ มีตัวหนึ่งน่าสนใจเพราะว่ามีตัวหนึ่งแฟนคลับแนะนำมาหนูอ่านทุกคำแนะนำที่ทุกคนแนะนำมาเลยนะคะเพราะว่าหนึ่งเลยหนูหูเบามากหนูเชื่อคนง่ายสุดๆแล้วก็ตัดสินใจอะไรเองไม่ค่อยได้ต้อง ได้รับคำแนะนำจากผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่าเพราะฉะนั้นหนูก็ทำตามทุกอย่างแบบที่เขาบอกมาก็แทบจะเป็นได้สองก็คือ เมื่อวัน2วันก่อนเกือบซื้อแล้ว แต่แบบเหมือนแบบ ยังไม่ใจพอแต่ก็รู้สึกดีค่ะที่ยังไม่ซื้อไม่งั้นอยู่บนดอย เพราะว่าวันนี้ก็คือแอบตกใจราคานี่นะแบบลงมาเยอะอยู่ เอาแรกๆเลยแบบตอนแรกๆที่หนูเข้าอันเนี้ยคือหนูไม่รู้เรื่องเลยแต่หนูว่าทำตามเพื่อน หนูเห็นเพื่อนเล่นแล้วแบบ มันก็ดูน่าสนใจดูแบบเป็นอีกทางหนึ่งที่ว่าเงินเราอ่ะไม่ต้องอยู่ในบัญชีเฉยๆถูกป่ะเราก็เอาไปลงทุนเพื่อต่อยอด ซึ่งตอนนี้หนูได้กำไรมาแค่ ให้ทายกี่บาท แต่มีคำว่าแค่นำหน้านะ แต่หนูอะเล่นน้อยหนูไม่กล้าเล่น น้อยแบบน้อยจริงๆนะ2 บาทว่าซ่าน50 สตางค์เลยเหรอ จะบอกว่า ถึงแม้จะขายหมูไปใช่ไหมแต่ก็ได้มาแต่ถ้าไม่ขายหมูคงได้เยอะกว่านี้อะไรอย่างนี้แต่อย่างน้อยก็ที่ผ่านมาคือขาดทุนมาตลอดแต่ตอนนี้ได้กำไรมาแล้วประมาณ40 บาทนะคะทุกคน40 บาท อันนี้จริงจังปะเนี่ยจริงจังสิได้40 บาทไง ที่จริงตอนนั้นที่มันขึ้น 34% ใช่ไหมมันก็เยอะแล้วนะแต่ว่า หนูขายเพราะว่า กลัวมันจะตกเพราะว่าเหรียญนี้หนูถือมาประมาณ กี่เดือนห้าไม่ เมคือพฤษภาใช่ไหมเดือน5อันนี้เดือน11ถึงเฮ้ย6 เดือนเลยเหรอ ติดดอยอยู่ประมาณ5-6 เดือน ก็ถือว่าคุ้มแล้ว อย่างน้อย <laughs> ที่ถือมาก็คือ อยู่บนดอยนะคะแล้วก็ ให้แอปแจ้งเตือนว่าถึงจุดที่เราจะ ออกจากดอยได้หรือยัง แล้วก็พอออกปุ๊บอ่ะขึ้นอีกนิดนึงโอเคขายแล้วพอแล้ว แล้วพอตื่นเช้ามาโอ้โหขึ้นไปอีกจ้าขึ้นไปอีกเลยแล้วก็แบบหนูก็เลยแบบรู้สึกเสียใจมาก คุ้มค่าธรรมเนียมไหมครับ40 บาทอ๋อใช่มีค่าธรรมเนียมด้วยตอนแรกงงเลยแบบแลกไปแล้วแบบเงินหายไปเอ๊ะหายไปไหนยังไม่ทันทำอะไรเลยหายไปแล้วเป็นค่าธรรมเนียม บิตคอยตอนนั้นซื้อปุ๊บลงปั๊บ แล้วก็รอประมาณ หลายเดือนกว่าจะขึ้นมาแต่ก็ยังไม่ขายก็ยังถือต่อไปจนตอนนี้ก็กลับมาขาดทุนอีกรอบ